กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 จัดพิธีเปิดการฝึกและตรวจสภาพความพร้อมรบการฝึกและตรวจสอบเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดประจำปี 2567 ครับ กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 จัดพิธีเปิดการฝึกและตรวจสภาพความพร้อมรบ การฝึกตรวจสอบเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดประจำปี 2567 ตามอัตราการจัดยุทโธปกรณ์ของหน่วย โดยมีพันเอกธนวัฒน์สายสกุลรัตน์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 เป็นประธานในพิธีที่บริเวณศาลาโอลาน 115 พัน 1 อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ โดยผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 กล่าวว่า จากการรับชมการปฏิบัติงานต่างๆ ผลการปฏิบัติอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความพร้อมเพรียง แสดงให้เห็นถึงการเตรียมความพร้อมของหน่วยในครั้งนี้ การฝึกเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดประจำปี 2567 ในครั้งนี้ ถือเป็นการฝึกที่สำคัญของหน่วย รวมถึงเป็นการฝึกเตรียมความพร้อม ให้กำลังพลที่จะเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความรู้ รวมถึงมีทักษะต่างๆ ที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัติงานในเชิงพื้นที่ได้ และการฝึกในครั้งนี้จะต้องมีการกำกับดูแลของผู้บังคับหน่วยในระดับต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยครับ